มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาถึง Yamaha YZF R15 ครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ในปีนี้หรือไม่ ต้องตอบคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า YZF R15 นั้นนะครับเพิ่งจะมีการเปิดตัวสู่ตลาดเมืองไทยไปในช่วงงานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคม 2557 ที่ผ่านมา นับถึงวันนี้นะครับยังไม่ถึง 2 ปี โอกาสที่ Yamaha จะมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ในปีนี้จึงเป็นไปได้ค่อนข้างยากครับ เพราะว่ารถสปอร์ตแต่ละคันนั้นต้องมีอายุอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 3 ปีขึ้นไป การเปิดตัว R15 เมื่อปีครึ่งที่ผ่านมานั้นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าได้ทำให้ Yamaha นั้นได้กลับเข้าสู่วงการรถสปอร์ตอีกครั้งหนึ่งด้วยความยิ่งใหญ่ Yamaha สามารถสร้างยอดขายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับในช่วง 1 ปีครึ่งที่ผ่านมา ขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีการเปิดตัวรุ่น YZF R3 ในช่วงต้นปี 2558 และตามมาด้วย MT-03 ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2558 เช่นกัน และปิดท้ายในช่วงปลายปีนะครับด้วยรุ่น M/150 นี่คือ 4 โมเดลรถสปอร์ตของ Yamaha นะครับที่ได้มีการเปิดตัวอย่างต่อเนื่องในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา และในช่วงปลายปีจนถึงขณะนี้ก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่า R15 จะมีการเปลี่ยนโฉมหรือไม่นะครับ ผมก็บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าจะยังคงโฉมเดิมอย่างนี้ต่อไปในปีนี้ครับ แต่สิ่งที่หลายคนถามเข้ามาถึงเรื่องของ Upside Down ว่า R15 จะมีหรือไม่ ตอบได้เลยว่านะครับอนาคตนั้นมีแน่นอน 100% จะเป็นช่วงเวลาไหน ปีนี้ปีหน้ายังไม่อาจทราบได้ครับต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไป มีคุณผู้ชมบางท่านนะครับได้ส่งภาพของ R15 ที่ได้มีการตัดต่อภาพด้วยการเอาท้ายของรถรุ่น M/150 มาใส่เข้าไปนั้นต้องบอกว่าเป็นเพียงภาพ render ภาพตัดต่อนะครับที่ได้มีการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกในการสร้างสรรค์ภาพขึ้นมา ยังไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใดนะครับ ซึ่งเราคงต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับว่า R15 ในปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่